เหตุผลที่ทำให้หลวงปู่มั่นลาพุทธภูมิ ย้อนเล่านาทีระลึกชาติเคยเป็นหมาขี้เรื้อน พิจารณาลำดับการเป็นพระพุทธเจ้าจนเห็นพระโพธิสัตว์อีกมากมาย หลวงปู่ได้พิจารณาถึงภพชาติในอดีต ปรากฏว่าท่านเคยมีตำแหน่งเสนาบดีเมืองกุรุรัฐ พระองค์ทรงแสดงมหาสติปัฏฐานสูตร หลวงปู่ซึ่งเป็นเสนาบดีในชาตินั้นก็ได้เจริญสติปัฏฐานแล้วยกจิตขึ้นอธิษฐานว่า ขอให้ข้าพเจ้าได้เป็นพระพุทธเจ้าเช่นพระองค์เถิดได้ความว่าหลวงปู่ได้ปรารภโพธิญาณมาตั้งแต่บัดนั้นและแต่นั้นเป็นต้นมา องค์ท่านก็ดำรงอยู่ในโพธิสัตธรรมบำเพ็ญพระโพธิญาณมาหลายร้อยชาติ ซึ่งเป็นเหตุให้ท่านต้องชะงักในการพิจารณาอริยสัจเพื่อทำให้จิตหลุดพ้นได้ ต้องสร้างบารมีเป็นพระโพธิสัตว์ไปอีกชั่วกัปชั่วกัลป์ ถ้าไม่ปล่อยวางความปรารถนานั้น หลวงปู่มั่นพิจารณาลำดับการเป็นพระพุทธเจ้าขององค์ท่าน เมื่อได้ปุพเพนิวาสานุสติญาณทำให้หลวงปู่ระลึกถึงชาติภพต่างๆมาพอสมควร เห็นความน่ากลัวของสังสารวัฏ และหากปรารถนาจะบรรลุพระนิพพานในชาตินี้ จะต้องละเสียจากพระโพธิญาณ ก่อนที่หลวงปู่มั่นจะตั้งจิตถอนจากพระโพธิญาณ ท่านพิจารณาก่อนแล้วว่าเมื่อไรถึงจะได้คิวเป็นพระพุทธเจ้าตามความปรารถนา ท่านได้เดินสมาธิเฝ้าย้อนรำลึกในอดีตชาติว่าท่าน เพิ่งจะเริ่มตั้งจิตปรารถนาต่อพุทธภูมิต่อหน้าพระพักตร์พระพุทธเจ้าสักยโคดมเท่านั้น เส้นทางบำเพ็ญเพียรเพียงแค่กึ่งพุทธกาลอีกทั้งในอดีตชาติที่ผ่านมา ท่านระลึกถึงความยากลำบากของการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ ท่านสลดสังเวชแม้ท่านจะบำเพ็ญเพียรบารมีมาเพียงใด ยังเคยเกิดเป็นหมาขี้เรื้อนถึง500ชาติ ทำให้หลวงปู่มั่นมองดูสรรพสัตว์ในสังสารวัฏที่ยังคงหลับไหล เขาเหล่านั้นยังไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ ไม่รู้ว่าจะต้องเผชิญกับชะตากรรมเช่นไรเมื่อสิ้นชีวิตลงไป ครั้นหลวงปู่มั่นจะละถอนจากโพธิญาณก็ให้สงสารสัตว์เหล่านั้นแต่เมื่อมองดูท่ามกลางสรรพสัตว์ทั่วไตรภพยังมีขบวนพระมหาโพธิสัตว์มีจำนวนมากที่ได้พยากรณ์จากพระพุทธเจ้า ว่าเป็นนิตยโพธิสัตว์คือพระโพธิสัตว์ที่จะได้รับการบรรลุธรรมเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต และยังมีพระโพธิสัตว์อีกจำนวนมากที่ยังไม่ได้รับการพยากรณ์อยู่ในสังสารวัฏ เพื่อบำเพ็ญบารมีช่วยขนสรรพชีวิตให้พ้นทุกข์เมื่อพิจารณาดังนี้หลวงปู่มั่นจึงอธิษฐานจิตละจากพระโพธิญาณ แต่กระนั้นก็เกิดนิมิตอันน่าหวาดเสียวขึ้นมาอีกว่ามียักษ์ตนหนึ่งจะเข้ามาทำร้ายแต่ไม่สามารถทำร้ายท่านได้ จนยักษ์ได้ยอมแพ้จึงอันตรธานหายไป ในกาลเวลาต่อมาจิตท่านจึงรวมเห็นว่า โลกใบนี้ราบเรียบเตียนแล้วเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเสมอกัน จิตใจของท่านก็ดำเนินเข้าสู่กระแสอริยมรรคมาตั้งแต่ครั้งนั้น องค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต จึงนับเป็นพระอริยเจ้าอีกท่านหนึ่งที่เคยปรารถนาพุทธภูมิมาแต่เดิมแล้วมาลาพุทธภูมิในภายหลัง ซึ่งการบรรลุอรหันต์ขององค์ท่านนั้นก็บรรลุพร้อมคุณธรรมวิเศษ คือปฏิสัมภิทานุสรณ์ย่อนกว่าปฏิสัมภิทาญาณอยู่หน่อยแต่เลิศยอดยิ่งกว่าอภิญญาอย่างยิ่ง จึงสมควรบันทึกประวัติท่านไว้เป็นหนึ่งในพระสาวกผู้ปรารถนาพุทธภูมิมาแต่เดิม หลวงปู่มั่นถอนความปรารถนาพุทธภูมิ อดีตชาติเคยบวชเณรในแคว้นสุวรรณภูมิ เรื่องบารมีธรรมของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ที่ท่านอบรมมาในเรื่องจุตูปปาตญาณนั้นเป็นเรื่องส่วนตัว ส่วนหนึ่งที่ท่านพูดตอนแรกคือตอนท่านไปป่วยอยู่ที่เชียงใหม่ ก่อนหน้าที่ท่านจะป่วยนั้น ท่านเกิดมีความรู้ขึ้นมาในจิตว่า ท่านอยู่ที่นี่จะป่วยจะแก้ไขไม่ได้ต้องโน่นเขาลูกโน้นที่จะไปจึงจะแก้ได้ อยู่ที่นี่แก้ไม่ได้เพราะไข้มันหนัก พอลุกขึ้นได้ท่านก็ธุดงค์ไปที่ภูเขาลูกนั้นที่เขาบอกไปถึงเขาลูกนั้นก็ค่ำแล้วจะทำที่พักที่อยู่ก็ไม่ได้ นอกจากทำความสะอาดนิดหน่อยก็นั่งไปเลย นั่งไปไข้ก็มาพอดีเลย ท่านพูดอย่างนั้นหนาวเย็นเข้าตัวสถานไปแก้กันเลยตรงนั้น แก้ตรงนั้นตกก็ต้องแก้ตรงนี้อีกแก้ไปจนจวนจะสว่างค่อนคืนไปแล้วปรากฏว่าพระโสณะนี้มานั่งอยู่หัวนอนนี้ ท่านก็เลยลุกขึ้นว่านี่ใครพระโสณะนี้เป็นพระอรหันต์ทำไมไม่โปรดเราล่ะ พระโสณะท่านก็เลยพูดขึ้นว่า โปรดไม่ได้เพราะผู้ใดปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าแล้วสาวกโปรดไม่ได้ ท่านพระอาจารย์มั่นมานึกตรงนี้ โอ้เรานี้ก็ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้ามา500ชาติแล้วนี่ ก็ยังไม่ได้ทราบพยากรณ์ ถ้าอยู่ในนี้รับทราบพยากรณ์เมื่อไหร่นานเกินไป ท่านก็เลยตัดสินใจว่า เรื่องพระพุทธเจ้าในอนาคตไม่เอาแล้ว ขอให้ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติศีลธรรมได้รู้แจ้งในศีลธรรมในชาตินี้ก็พอแล้ว ไม่เอาเรื่องพระพุทธเจ้าแล้วตัดสินใจขาดตรงนั้น หลังๆมาท่านว่าท่านภาวนาดีขึ้นกว่าเก่าเพราะว่าเราไม่มีการปรารถนาในพุทธภูมิ ท่านพระอาจารย์มั่นปรารถนาในพุทธภูมิ แล้วตอนหลังท่านมาถอนปรารถนานั้น แต่ความที่บารมีท่านมากมาย มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย คือท่านยังมีลวดลายของความปรารถนาในพุทธภูมิ ในบารมีที่ท่านสะสมมา ท่านพูดถึงหลวงปู่เสานั้นว่า เมื่อก่อนปรารถนาเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าเทศนาไม่ได้ นอกจากบิณฑบาตโปรดเขา ที่มาพูดถึงท่านพระอาจารย์มั่นปรารถนาพุทธภูมินี้ พระโสนะไม่เทศโปรดท่านพระอาจารย์มั่นก็อาจจะเป็นอย่างนี้ ท่านถอนความปรารถนาตอนที่ท่านป่วยหนักนั่นแหละ ป่วยจนว่าไข้สั่น ก็เลยปรากฏว่าพระโสนะมานั่งอยู่ใกล้ๆท่าน อดีตชาติหลวงปู่มั่นในยุคแคว้นสุวรรณภูมิ ท่านอาจารย์มั่นพูดว่าสมัยพระโสนะกับพระอุตระมาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในแคว้นสุวรรณภูมิ คือนครปฐมเดี๋ยวนี้ ท่านพระอาจารย์มั่นได้เป็นสามเณรน้อยมาด้วย ท่านว่าสมัยนั้นท่านข้องคาอยู่ในการปรารถนาพุทธภูมิ ท่านจึงไม่ได้สำเร็จมรรคผลอะไร ท่านกล่าวว่า สมัยนั้นน้ำทะเลขึ้นไปจรดกับจังหวัดสระบุรี หรือเขาวงพระจันทร์ ส่วนพระโสนะและพระอุตระนั้น ชอบใช้ไม้เท้าทางกกเป็น8เหลื่อม ทางปลายนั้นเป็น16เหลื่อม ท่านว่าเมืองไทยเรานี้ คนที่มีบุญวาสนามากมาเกิดบ่อยๆ และเป็นที่ชุมนุมของเทวดามเหสักผู้มีฤทธิ์มาก ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เช่นพระบรมสารีริกธาตุ ก็เสด็จมาอยู่ที่เมืองไทย ประเทศอินเดียไม่ค่อยมี เพราะเมืองไทยเรามีพระพุทธศาสนาที่เจริญรุ่งเรืองมากกว่าประเทศอื่น ฉะนั้น เมืองไทยเราจึงเป็นเมืองแสนสงบสุข อุดมสมบูรณ์ เป็นเอกราชมานาน เพราะเป็นดินแดนที่เกิดของนักปราชญ์ทั้งหลาย พูดถึงตอนนี้เป็นเหตุให้เราคนไทยที่เป็นเจ้าของประเทศภาคภูมิใจมาก และภาคภูมิใจที่ได้เกิดมาในเมืองไทยที่มีครูบาอาจารย์ผู้วิเศษมาโปรด